สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่ Nutpinto อีกแล้วในเกม House on the Hill ครับ นี่คือคลิปที่ 4 3 ตอนที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นเรื่องราวของห้องใต้ดินที่เราเจอฆาตกรถือขวาน ตอนที่ 2 เราเจอกับหุ่นจากต่างดาว หุ่นแมงมุม ซึ่งเป็นเรื่องราวของเด็กชายที่คุณแม่เขาพยายามจะฟื้นชีวิตให้ลูกตัวเอง แล้วตอนที่ 3 เนี่ยเราได้เจอกับเรื่องราวของหุ่นกระบอก ซึ่งเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่เป็นศิลปิน น่าจะเป็นภรรยาของเจ้าของบ้านนี้ ผมว่าหลังจากที่ผมมาประมวลผลแล้วผมรู้สึกว่า 3 เรื่องนี้เกี่ยวข้องกัน คือมันเชื่อมโยงกันครับ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ เรื่องแรกน่าจะเป็นเรื่องของตัวคุณพ่อ คุณพ่อที่เป็นอดีตทหารผ่านศึก แล้วก็มีความไม่ปกติทางจิต น่าจะเป็นตัวแทนของฆาตกรคนนั้น ถือขวานด้วย แล้วคลิปล่าสุดก็มีช็อตที่มีการใช้ขวานฟันเห็นป่ะแล้วเลือดสาดอ่ะ ผมว่านั่นน่ะ คนแรกเป็นตัวแทนของพ่อครับ ไอเทมแรกที่เป็นเพชร เพชรอันนั้นน่าจะเป็นไอเทมของพ่อ เรื่องที่ 2 ที่เป็นมีด นั่นคือตัวแทนของลูก หลังจากที่ลูกชายตายบนห้องใต้หลังคา ผมว่าคนเป็นแม่พยายามจะทำพิธีกรรมบางอย่างเพื่อปลุกให้ลูกชายกลับมามีชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเกิดเป็น story ที่ 2 ขึ้นมา และ story ที่ 3 ก็เป็นเรื่องราวของตัวภรรยาเลยที่เอาลูกตัวเองไปขัง แล้วก็โดนสามีจับไปขังอีกทีนึง คือมันอาจจะดูเป็นเรื่องคนละทิศคนละทางกันนะครับ แต่ผมคิดว่ามันคือฝันร้าย 3 รูปแบบที่บ่งบอกเรื่องราวบางอย่างในบ้านหลังนี้ที่มันมีจุดสอดคล้องกันอยู่ ที่เรารู้แน่ๆคือ พ่อเป็นทหารผ่านศึก จิตไม่ปกติ 2 คือลูกชายเสียชีวิตแน่ๆ 3 คือคนที่เป็นภรรยาเป็นศิลปินนะครับ และภรรยาเองก็มีอารมณ์มีปัญหาความเกรี้ยวกราด คุมอารมณ์ไม่ได้ แล้วถ้าเป็นเหมือนกับเรื่องที่แล้วจริงๆเนี่ยก็คือภรรยาเอาลูกไปขัง ลูกตายสามีโกรธภรรยามากเอาภรรยาไปขังอีกทีนึง แล้วสามีก็เหมือนแบบก็โรคจิตเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ทั้งหมดนี้ยังสรุปไม่ได้จนกว่าเราจะมาเล่นวันนี้เพื่อตรวจสอบว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตอนนี้เพื่อนเราหายไปแล้วนะครับ เพื่อนเราไม่พูดอะไรกับเราเลย แม้แต่คำเดียว หมายความว่าอะไร แล้วประตูบ้านเปิดอ้าซ่า
We have an electronic lock in here. This system is a bit more... Oh. Damn it!
บ้านนี้มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ล็อกนะ แต่ว่าโอ้ย
We must do it anyway. At least we must try.
ไปเถอะ ลองเข้าไปกันแล้วกัน
Get in.
แต่มันไม่มีระบบล็อกอะไรเลยนี่ ประตูถูกพังไปเลยครับ รอบนี้ แปลว่าอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ และอย่าลืมว่ามันยังมีทางหลังบ้านที่ล็อกอยู่ด้วยนะครับ ไหนบอกมีอิเล็กทรอนิกส์ล็อก มึงพังไปเลยเหอะรอบนี้ เพื่อนเราติดต่อกลับมาแล้วครับ อย่างน้อยก็ไม่ทิ้งเราไว้คนเดียว แต่ตัวอะไรที่จะพังประตูได้ขนาดนี้ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หยิบรูปขึ้นมา
Former family of our bachelor.
พูดเหมือนเดิมครับ แต่ความเปลี่ยนแปลงของประตูนี้ก็คือว่า
<laughs> Don't be so mad.
เพชร เนี่ย
I'm just kidding.
มันมีแสงส่องออกมา 3 ดวงแล้วครับ น่าจะเกิดจาก 3 ไอเทมที่เราเจอและขาดอยู่ 1 ดวง ประตูนี้น่าจะเปิดได้เช่นกัน ผมมองว่าชิ้นที่ 4 ควรจะอยู่ในประตูที่มีโซ่ แต่รอบนี้มันไม่ได้บอกเราว่าให้มาหาอะไรด้วยนะครับ ไม่ได้พูดครับ
Why is there a fire here?
ทำไมถึงมีคนจุดไฟอยู่ตรงนี้
Is it a cleaning lady?
หรือว่าจะเป็นแม่บ้านนะ
Probably. She wouldn't be here at night. Nothing to worry about.
แต่ช่างมันเถอะ เพราะว่าแม่บ้านไม่น่าจะอยู่ที่นี่ตอนคืนน่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ประตูล่ามโซ่ดีกว่าครับ ประตูที่ถูกล่ามโซ่ไว้น่าจะเปิดแล้ว นี่ไงล่ะ
Did you manage to open it? Good. But are you sure that you want to go in there?
ประตูบานนั้นเปิดได้ใช่ไหมอ่ะ แต่นายแน่ใจแล้วนะว่าอยากจะเข้าไปในนั้นน่ะ คือเราได้ของ3ชิ้นแล้ว ทำให้เราสามารถเข้าไปในนั้นได้แล้ว ลองดูสร้อยอีกทีครับ
Do you ever think that necklaces look like collars?
นายว่า สร้อยนี่มันเหมือนกับ
It's funny how easy it is to sell something bad if it's covered in gold.
ฉันว่าเหมือนของปลอมเลยว่ะเพื่อน แค่แบบเคลือบทองเอาไว้แค่นั้นเองอ่ะ ง่ายเนาะ ขายของที่มีสีทองเคลือบ ต้องเข้าแล้วล่ะ ซึ่งเป็นทางลงไปห้องใต้ดินอีกแล้วครับ
Sometimes ignorance is bliss.
บางครั้ง ignorance นะครับ ignorance คือความเพิกเฉย การเมิน คือเราเมินต่อความอันตรายตรงหน้าเนี่ยเหรอ บางทีเนี่ย การที่เราไม่แคร์อะไรก็คือความสุขครับ bliss คือความสุข
Well then, let's take a walk.
ไป ลองไปเดินกันดูดีกว่า ไอ้เชี่ยแต่ทางนี้มันคุ้นๆว่ะ เหมือนกูเคยมาแล้วเลยอ่ะ ในคลิปแรกอ่ะ แต่เสียงที่คุยกับเราแม่งแปลกๆว่ะ
You already know the drill.
นายรู้ใช่ไหม
Someone will come, and this someone will try to kill you. The question is,
จะมีบางคนมาที่ นี่
who's it gonna be?
มีคนบางคนมาที่นี่ แล้วเขาพยายามจะฆ่านาย แต่คำถามก็คือใครล่ะ ที่จะเป็นคนฆ่านาย เมื่อกี้มีตัวเหี้ยไม่รู้เดินไปเมื่อกี้ครับ ชิบหายแล้ว ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมรอบนี้จะมีคนมาฆ่ากูเหรอ ไอ้สัสมันเดินไปทางขวาเมื่อกี้ โอ้ย อ้าว อ้าว เฮ้ย
Don't think about what you saw. Just look away and ignore it. You always did that very well.
นายอย่าไปสนใจสิ่งที่นายเห็นเลย เมินพวกมันไปซะ นี่พ่อแม่ลูกวะเนี่ย เอ้า ข้างหลังหายไปแล้วครับ นี่คือรูปของตัวอะไรไม่รู้ อ่ะ shit นี่คุณน่าจะเป็นแม่ครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นพ่อ นี่คือน่าจะเป็นลูกครับ คือตอนนี้มันเหมือนเอาเรื่องราว3เรื่องราวมารวมกันในเรื่องเดียวแล้วฮะ มีคราบเลือด มีคบเพลิงจากห้องใต้ดินของคลิปที่2เซฟแล้ววะอะไรวะเนี่ย มหกรรมฝันร้ายเหรอเนี่ย มึงยำ3เรื่องไว้กับกูเลยเหรอ
You know, there comes a moment in life when you just feel trapped.
เชี่ยวะเนี่ย นายรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในกับดักใช่ไหมล่ะ ตัวอะไรอ่ะ เอ้า ประตูหายแล้วครับ ต้องการอะไรจากกูเฮ้ย
And when it seems that there's nowhere to go, you'll take any way out.
มันแคบมากเลยครับ และพอนายไม่มีทางออก นายก็คงคิดว่านายจะออกทางไหนก็ได้สินะ โอ้ย เลือดท่วมเลยฮะ ออกทางไหนก็ได้ ทางนี้ก็ได้ มีเสียงอะไรในท่อไม่รู้อะข้างหน้านั่นคือรูปภาพหรืออะไรเนี่ย เฮ้ย ข้างหน้านั่นคือรูปภาพหรืออะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยหนูตัวยังใหญ่ มันหันไม่ได้ครับ อะไรอ่ะ
What is happening in this house?
ห้องเหรอ บ้านนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
Why am I returning to it?
เนี่ย ทำไมฉันถึง กลับมาที่นี่อีกอะ
You probably thought a lot about it.
นายคงคิดแบบ นี้ใช่ไหมล่ะ
Or maybe the opposite. You tried not to think about it at all.
หรือทางตรง ข้าม นายอาจจะพยายามไม่คิดถึงมันเลยก็ได้ เออว่ะกูว่าไอเสียงเพื่อนนี่มันแปลกๆแล้วว่ะไอห่า มึงรู้อะไรวะเนี่ย มึงตั้งโอ้โหนี่ไงเรื่องนี้ เรื่องนี้แหละ เรื่องที่3ตอนที่แล้วเลยเนี่ย ไอ้สายเหี้ยวิ่งดิไม่วิ่งอ่ะโอ้ยครบเลยนะครบเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ย นี่คืออะไรอีกอะ ฝันร้ายสุดๆไปเลยครับเนี่ย ดูรูปภาพแม่งดิ นี่คือ เหมือนประตู โรงรถ
You haven't been here for a long time, haven't you?
นายไม่ได้กลับมาที่นี่นานเลยสินะใช่ไหมนี่มันโรงรถบ้านเรานี่ บ้านเราตอนเริ่มเกมคลิปแรกอะ
Every new job began with this car.
ทุกครั้งที่นาย เริ่มงานใหม่
What were you thinking when you went to that house?
มันก็เริ่มที่รถคันนี้สินะ
Was it, I'm doing this for my family?
นายคงคิดว่านายทำ สิ่งนี้เพื่อครอบครัวสินะ
Or, this is the last one for sure?
หรือไม่ก็นี่คงเป็นงานสุดท้ายแน่
Well, you were right about that.
ๆนายคิดถูกแล้วล่ะ คงเป็นงานสุดท้ายของนายแน่ ไอ้เหี้ย
Well, for their sake. Your favorite thought, huh?
เอาล่ะ ทำเพื่อครอบครัวสินะ
They never asked you for this.
<laughs> แต่พวกเขาไม่เคยขอให้
But you were so sure that you stole only because of them.
นายทำเลยนะ นายอย่าพูดดีกว่าว่า
And adrenaline rush has nothing to do with it.
นายขโมยเพื่อเขาอะ
There's only one thing you need to do before you leave.
มีสิ่งเดียวที่นาย ควรทำก่อนที่นายจะจากไป
Let's check how well you remember things.
มาลองเช็ค กันหน่อยว่านายจำอะไรได้บ้าง
Open the fuse box and cut the blue wire.
เปิดกล่องฟิวส์แล้วก็ตัดสายสีฟ้าสิ ไอ้เหี้ยนี่มัน คือมันจะบอกว่าที่มึงอ้างเรื่องครอบครัวว่าทำเพื่อครอบครัวน่ะครอบครัวไม่เคยขอร้องจากมึงเลยนะมึงแค่หาเหตุผลในการไปปล้นมากกว่า เราจะมาลองตัดกล่องฟิวส์กันครับ ทำตามที่มันเคยสอนเราในคลิปแรก ตัดสายสีฟ้าซะ
It was the easiest thing ever.
ง่ายสุดเลยใช่ไหม ล่ะ
You only had to cut the blue wire.
ก็แค่ตัดสายสีฟ้าเนี่ย แล้วประตูนี้ก็เปิด นี่เป็นห้องแรกที่เราเริ่มเกมซึ่งประตูนั้นไม่เคยเปิดได้ในตอนแรก ตอนนี้มันเปิดแล้วครับมันมีความลับซ่อนอยู่ในห้องนี้แน่นอน
Do you really want to return to your family?
เอ้า อยากกลับไปหาครอบครัวจริงเหรอ
Maybe you'll find a normal job. 8 hours a day, 6 days a week.
ก็หางาน ธรรมดาทำสิ
You'll be reliable, consistent,
วันละ8 ชั่วโมง6วันต่อสัปดาห์
boring.
นายคงเป็นคนที่น่าเบื่อน่าดู
<gasps> No.
แต่นายมักจะคิดว่านายน่ะดี เกินไปสำหรับงานทั่วไป
You've always thought that you were too good for a regular job. I understand.
ฉันเข้าใจนะ
You want to stay with your family.
นายอยากจะอยู่กับครอบครัว
If you decide to abandon the job, I can't stop you.
ถ้าว่า นายตัดสินใจเมินงานนี้ฉันก็คง
Just leave the earpiece and go.
หยุดนายไม่ได้
You won't hear about me anymore.
นายแค่วางหูฟังลงนายก็จะไม่ได้ยินฉันอีก คือเราใส่หูฟังอยู่ครับเราสามารถถอดหูฟังตรงนี้ได้เลยครับ หยิบลูกขึ้นมา ของเล่นชิ้นแรกที่ซื้อให้ลูก แต่เราก็ต้องวางหูฟังลงไหม ถอดออกแล้วครับ กูจะไม่ทำงานกับมึงแล้ว กูไม่อยากได้ยินเสียงมึงอีก กลับไปหาครอบครัวดีกว่า กลับไปหาครอบครัวดีกว่า
Sorry,
โทษทีนะ
I was joking.
ฉันล้อ เล่น น่ะ
It looks like this house has changed.
เหมือนบ้านนี้มันเปลี่ยนไปนิดหน่อย
It's mine.
แต่ตอนนี้มันเป็นบ้านของฉันแล้ว
Kind of place is it?
นี่มันที่ไหนเนี่ย
Just went crazy in prison.
นี่แกตายไปแล้วหรือแกกลายเป็นคนบ้าที่อยู่ในคุก
In any case,
ไม่สำคัญหรอก
now you're with
ตอนนี้แกติดอยู่กับฉันแล้ว What the fuck มันหลอกเราอะครับ แล้วตอนนี้คือเราได้ยินเสียงโดยที่ไม่ต้องใส่หูฟังแล้วด้วยครับหรือแม่งเป็นเสียงตัวเองวะ ตั้งแต่แรกคือเสียงตัวเองพูดกับตัวเองเงี้ยเหรอ มึงหลอน อยู่ในคุก มึงเป็นอะไรเนี่ย
It couldn't be your fault.
มันไม่ใช่ความผิดของแกหรอกใช่ไหมล่ะ
You can't be wrong.
แกไม่ผิดหรอก
Blue wire wasn't here in the first place.
สายสีฟ้าที่ให้ตัดมันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
Wrong instructions.
หรือไม่
It couldn't be your fault.
แกก็เลือกคู่หูผิดคน
You're a good person after all. This just can't be true.
แกน่ะเป็นคนดี เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ เราเลือกคู่หูผิดเหรอ กูไม่ได้เลือกเหอะ มึงยัดเยียดมาเองนะ มึงยัดเยียดมาเองนะ ชิต วิ่ง ตัวอะไรวะ เฮ้ย ไอ้เชี่ย ผีนรกที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ครบเลยเนี่ย เฮีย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 แล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว อะไรวะ เปิดไฟไม่ติด มองไม่เห็นอะไรด้วย นี่มัน ตัวอะไรอะ ผีห่าซาตานเหรอหรืออะไรอะเรื่องที่สี่มันคืออะไรวะเนี่ย มีคนเปิดทีวีกูดูอีก
Police informed that the suspect in the arson of the home in East London has been detained. It turned out to be a 23-year-old native of London by the name of... The attempted robbery has ended in tragedy when the failed thief tried to turn off the alarm and caused a fire.
ดูเหมือนว่า
The resulting fire led to the death of a family of three. Married couple and a child were burnt alive due to the selfish actions of the detainee. The suspect claims that he is not guilty, since he didn't know about the presence of the people in the home.
เชี่ย ได้เหรอ
After all, it's never his fault.
Is it?
ใช่ไหมล่ะ มันบอกว่าเหตุการณ์บ้านไฟไหม้นั้น จับตัวคนร้ายได้
It's amazing what only a few sparks are capable of.
แล้ว ครับ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะ
Afraid. It wasn't really your fault.
ว่าประกายไฟนิด เดียวทำให้บ้านไฟไหม้ได้ ไม่ต้อง กลัวนะมันไม่ใช่ความผิดของแกหรอก
After all, who knows who these people were? Killers,
เพราะสุดท้ายเราก็รู้ว่าคนในบ้านเนี้ยเป็นทั้งฆาตกร
abusers, monsters. Come on, come up with another reason why they should have died.
ปีศาจ เอาสิหาเหตุผลที่พวกเขาไม่ควรตายออกมาสิ คืออย่างนี้ครับเมื่อกี้ในข่าวบอกว่าเหตุการณ์บ้านไฟไหม้จับตัวคนร้ายได้แล้วคนร้ายคือโจรที่พยายามจะเข้ามาปล้นบ้านซึ่งระหว่างที่เขาจะปล้นบ้านเขาไปตัดสายวงจรแล้วมันเกิดไฟฟ้าลัดวงจรไฟไหม้คนที่อยู่ในบ้าน3คนตายหมดถูกไฟคลอกตายครับนั่นหมายความว่าทั้งหมดเสียงในหัวที่เกิดขึ้นน่ะมันกำลังบอกว่าเราอ่ะเป็นคนที่ผิดเราเป็นคนทำให้ทั้ง3คนในบ้านนี้ตายเราคือโจรอายุ23ที่มาปล้นบ้านหลังนี้แต่เมื่อกี้เสียงในหัวก็พูดว่าเป็นไงล่ะหาเหตุผลให้ตัวเองสิแกไม่ผิดหรอกเพราะสุดท้ายแกก็ได้รู้ว่าคนในบ้านนี้แม่งเป็นทั้งฆาตกรเป็นทั้งปีศาจเป็นทั้งต่างๆนานาคือใน3 part แรกเราได้รู้เรื่องราวของคนในบ้านแต่จริงๆ part 4เราได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนในบ้านนี้ความจริงคือเรามาปล้นแล้วเราทำให้บ้านไฟไหม้ครับ และนี่คืออะไรอ่ะทำไม part นี้มัน ดูแบบ
Let me give you a hint. Who is to blame?
ฉันจะให้คำใบ้แกนะ
What are you imagining in your stories?
แกจะ โทษใครดีล่ะ
The husband is guilty in the death of his wife.
แกกำลังจินตนาการอะไรในเรื่องของ แก
The wife killed her child, and the child is...
สามีเป็นคนผิดที่ฆ่าภรรยาภรรยาผิด
was a monster and killed both of them.
ที่ฆ่าลูก
Let's see if it fits.
หรือว่าลูกคือปีศาจที่ฆ่าทั้งพ่อทั้งแม่ คุณจะโทษใครดีล่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ กูไม่อยากยุ่งเรื่องของพวกมันเลย โทษตัวเองไหมเนี่ย I want to look at the person who killed me แล้วเราจะรู้ไหมว่าใครเป็นใครครับ ฉันอยากจะมองคนที่ฆ่าฉัน ไอ้เหี้ย อันนี้น่าจะเป็นเด็กอันนั้นหัวกะโหลกใหญ่กว่าน่าจะเป็นผัว และอันนี้ น่าจะลูก ผมว่าน่าจะพ่อและนี่น่าจะแม่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย คือพ่อฆ่าแม่แม่ฆ่าลูกกูต้องหยิบกะโหลกใครวะเนี่ยลูกแล้วกัน อ๋อหมุนเหรอ มองหน้าคนที่ฆ่ากันใช่ไหม ลูกน่าจะฆ่าพ่อไหม พ่อน่ะฆ่าแม่ หรือทุกคนต้องมองมาที่กูวะเพราะกูเป็นคนฆ่าทุกคนถูกป่ะ เออว่ะกูว่าน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า นี่ไง
Acceptance. I didn't expect this to happen.
การยอมรับเหรอ ยอมรับความ จริง
Didn't think we had to say goodbye, but
โอ้ฉันไม่คิดว่านายจะเลือกทางนี้เลยนะเนี่ย
farewell.
เราคงต้องบอกลากันแล้วสินะ ยอมรับความจริงว่ากูนี่แหละเป็นคนฆ่าทั้ง3คน ไม่มีใครฆ่าใครหรอก กูเผาบ้านเองอะ ลาก่อนนะ แต่กูว่ามันหลอกกู มันน่าจะโจ๊กกูอีก มันไม่ปล่อยกูไปง่ายๆหรอก นั่นไงล่ะ
It's a pity that acceptance cannot fix the past.
เสียใจด้วยนะที่การ ยอมรับความจริง
You know you killed them,
ไม่สามารถแก้ไข
and you will remember this.
อดีตได้ แกรู้ว่าแกเป็นคนฆ่าพวกเขา
What you imagine next,
และแกก็จำได้
we will be together. Forever.
พวกเราจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป นี่คือชิ้นส่วนของความผิดพลาดในชีวิตเราที่เราได้ทำลงไปครับ ออกมาเป็นบทที่4นี้ และฟื้นขึ้นมาในครั้งที่5ครับ ยังเหลือฝันร้ายครั้งสุดท้ายที่น่าจะสรุปเรื่องราวของเกมนี้ทั้งหมดได้ ผมคิดว่า 3 บทแรกเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้าน ปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านจริงๆ อาจจะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างกันของพ่อแม่และลูก แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ความเป็นจริงก็คือเราเป็นคนมาขโมย และทำให้บ้านหลังนี้ไฟไหม้ แต่ถ้ามันไหม้ไปแล้วจริงๆ คนตายไปแล้วจริงๆ ทำไมบ้านหลังนี้ยังอยู่ตรงนี้ คลิปหน้าเรามาหาคำตอบกันนะครับว่าสรุปแล้วมันจะจบลงยังไงกันแน่เรื่องนี้ วันนี้ขอเบรกไว้เท่านี้ก่อน ห้ามพลาดเลยนะครับ น่าติดตามมากๆ เจอกันคลิปต่อไปครับ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ วันนี้นัทปิ่นโตลาแล้วครับผม สวัสดีครับ